สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับวันนี้เราก็ จะมา แนะนำวิธีการ แช่เมล็ดก่อนเราจะเอาไปเพาะใส่ถาดกันเนาะครับเนาะ นะครับอันนี้เราก็ นี่เราแช่ไว้แล้วนี่นะครับแช่ไว้แล้วประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณนั้นเรากะเอาเลยนะครับ เราจะใช้พันธุ์ของกินรี นะครับกินรี นะครับกินรีของอ่า กินรีเอ็กกินรีเอ็กตร้าของตะวัน ต้นกล้าเนาะ แต่ใช้ประจำยี่ห้อนี้ใช้ดี เขาก็จะมีเม็ดเขาก็จะออกเป็นสีแดงๆนะครับเคลือบ เคมีเอาไว้อยู่ยาเคลือบเคลือบยาไว้เนาะ เพื่อรักษาเมล็ดพันธุ์ให้ ดี นะครับ เราก็จะแช่ด้วยน้ำอุ่นเนาะนี่แช่ด้วยน้ำอุ่น ที่เราเอามือเวลาเราต้มน้ำเสร็จแล้วเนาะเราเอาน้ำอุ่นมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วเอามือแช่จุ่มแล้วมันไม่ค่อยร้อนอุ่นๆหน่อยแล้วก็เอาเมล็ดแช่ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วเราก็จะมา เตรียม ใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาไว้เนาะ เดี๋ยวเราเอาก่อนอื่นเนาะเราจะจะเอานี้ออกก่อน เอาไอ้ น้ำออกก่อน อันนี้เราแช่ไว้ได้หนึ่ง ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็จะเอาอันนี้ออก น้ำออกก่อน เห็นนะครับน้ำออกสีแดงเลยนะครับน้ำยานะครับ เรา เราปลูกเนื้อที่ประมาณ สองไร่กว่าๆเนาะสองไร่กว่าๆเราก็จะใช้ประมาณสามกระป๋อง แล้ว ก็น่าจะประมาณ สามกระป๋องนี่ก็น่าจะประมาณ พันกว่าต้น ที่เราเคยทำอยู่เนาะแล้วแต่อัตรางอกของ เมล็ดนะครับถ้าเขางอกเยอะหน่อยก็ได้ประมาณ สามกระป๋องก็ได้น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบถาดเนาะประมาณ สองพันต้นหรือประมาณพันหกพันเจ็ด ร้อยต้นก็แล้วแต่การงอกเนาะ แต่ละป๋องมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับเนาะเพราะว่าบางครั้งมันก็งอกเยอะบางทีก็ได้แปดเก้าถาดเลยทีเดียวในกระป๋องเดียว บางครั้งก็ได้ประมาณเจ็ดเนาะมันก็ไม่แน่นอน นะครับเดี๋ยวเราลิ้นออกให้หมดเลยเนาะลิ้นน้ำออกให้หมดเลย ลิ้นน้ำออกที่เราแช่เอาไว้ อันนี้ก็ออกเนาะเรา น้ำที่เรานี่แล้ว อันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ วันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะเราเพาะวันนี้ เออเราแช่เมล็ดวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะเอาไปเพาะใส่ถาดไว้ นะครับ อันนี้อันนี้เราก็จะใช้ กระดาษ กระดาษที่เช็ดชูที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ เราใส่ประมาณสองใบเลยสอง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 อันนะฮะนี่ลมแรงนะครับเนาะลมแรง มามาใส่อันเพื่อกันมัน ขาดเนาะ กันมันขาด เพื่อนๆก็ติด ติดตามตอนพรุ่งนี้ด้วยนะครับเผื่อเราจะเพาะใส่ถาดเนาะวันนี้เรา นี่ก่อน ลมแรงด้วยครับลมแรงต้องเอาอะไรทับไว้ก่อนเนาะลมแรง วันนี้ลมแรงครับวันนี้ อากาศเริ่มเย็น วันนี้ ก็ตรงกับเดือนตุลา วันที่สิบเอ็ดตุลาเราแช่ไว้ พรุ่งนี้วันเสาร์เราก็จะ เราก็ เคลียร์ไว้เนาะอืมเคลียร์เคลียร์งี้ เคลียร์นี้พอประมาณเนาะแล้วก็จะ เอาผ้าอันนี้ทับอีกรอบหนึ่ง ใครจะทำแตกต่างนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ จะแช่ใส่ผ้าก็ได้เนาะ ทีเดียวเลยเยอะๆก็ได้ นี้ผมทำเพื่อเพื่อเวลาเราเอาไป จะเอาไปเพาะ ตอนเวลามันงอกเราไปเพาะใส่ถาดไว้เนาะมันก็เราค่อยๆออกมาทีละ ทีละทีละชุดทีละชุดเนาะ อันนี้เราก็จะเอาใส่กระติกนี้ไว้ เราก็จะ กระติกนี้ไว้ เราก็จะเอาน้ำพรมนิดๆเนาะครับเนาะพรมหน่อยๆให้ความชื้นนิดๆนะ พรมหน่อยๆพรมหน่อยๆให้เขามีความชื้น นะครับความงอกเขาจะได้ดี เราทำอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับก็เอาวางเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่ ก็จะเอาอันนี้ ลมแรงหน่อยนึงเนาะ ลมแรงนิดนึง ทำยากนิดหนึ่งนะครับเพราะลมแรง กดไว้ก่อน แล้วก็จะพับ นะครับ อย่างนี้เนาะ แล้วก็พับแล้วก็จับพับพับแล้วก็ใส่กับกระติกนี่เลย นะครับกระติกกระติกนี้เขาจะดีตรงไหนคือเก็บความร้อนได้ดีอบเก็บความร้อนไว้ใน กระติกดีนะครับเวลามัน มันจะอบอ้าวนะครับเรียกว่าอบอ้าวเนาะมันจะอบความอบอ้าวของมันแล้วจะทำให้ความงอกนี่ สม่ำเสมอนะครับ ก่อนที่เราจะมาเพาะต้นกล้าเราต้องไถเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับพื้นที่ที่เราจะปลูกเราเตรียมพื้นที่ไถไว้ก่อนนะครับ พอเราเพาะเสร็จนะครับเราก็ พอเราเพาะเสร็จเอาต้น เพาะใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำพื้นที่ไถ ยกล่องขึ้นล่องรอเลยนะครับ ว่าเราต้องทำพื้นที่ให้อย่างน้อยก็เจ็ดแปดวันนะครับให้เสร็จก่อนที่เราจะได้ปลูกนะครับเนาะ ว่าต้นกล้าเขาจะงอกสองสามวันเขางอกแล้ว สามวันสี่วันนี่ก็ งอกไปทั้งหมดเลย ลมแรงลมแรงครับลมแรง ลมแรงมากเลยนะครับ วันนี้ บรรยากาศ ลมแรงดีมาก อากาศลมลมหนาวลมเย็นมาแล้วครับเนาะเดือนตุลานี่ฝนหมดแล้ว เราไม่ต้องกลัวนะครับปลูกได้เลยเมื่อกี้ก็ไม่กล้าปลูกเนาะเมื่อกี้มันแรงปีนี้เสียดายไม่ได้ปลูก มันแรงเราไม่คิดว่ามันจะแรงเนาะมันก็ไม่แน่นอนเนาะถ้าเละ ถ้ามันแรงเนี่ยโอ้ถ้าปลูกเมื่อกี้เนี่ยราคาโอเคเลยนะครับช่วงเมื่อกี้ ไล่ได้ได้ราคาเลยเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนปลูก เพราะเขากลัวฝนเหมือนกันเนาะคนไหนเขาก็เสี่ยงปลูกดูเนาะคนไหนที่เสี่ยงปลูกหน่อยที่สูงๆหน่อยเขาก็ได้เนาะครับเนาะ ได้ราคา นะครับแล้วก็รดน้ำ แล้วก็พรมน้ำนี้นะครับไม่ต้องพรมเยอะนะครับเอาแค่พอ ชื้นๆพอนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับนี่ กดไว้ กดไว้
แม่ล่ะ
แม่ไปตลาด
แม่เพิ่งมาไม่ต้องถาม
นะครับ แล้วก็ทำงี้นะครับแล้วก็อันนี้เคาะหมดเลย
หนักแก
หนักจัง
ไหนเก็บไว้เนี่ย
ไปรับไปรับนันเนนดิ นายไปรับนันเนนดิ เล่นอะไรหนักจัง
เดี๋ยวโอตีน อันนี้
อย่าพูดดังพูดดังอย่าพูดดัง
รถมาเล่นเล่นรุ่นเล่นจีวรวิ่งเล่น เรามาแบบตาเล่นกับเตา
ไอ้ท่อเอาไม่ว่ามาท่อดังอีกแล้วนะ
นี่นะ เย่ พูดดัง
โอ้หลายอย่างเกิน
ไอ แค่นี้นะครับยังเราก็ทำนี้เราก็ไงก็ทำตามได้เนาะ ไงก็ทำตามได้เพราะว่า ทำง่ายๆทำเหมือนที่เราทำตรงนี้แหละ
ตอนไป
ที่เราทำให้ดูนี่แหละ นะครับ
ยังไม่ได้เอาไว้นั่นมาเลยขี้เกียจเอายังไม่ได้เอามาเลย
นะครับทำนี้นะครับเนาะ
คือว่าแม่มีแต่คุณเรียกเนนไปอยู่วัดนู่นวัดนี่กระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่แหละ
นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
จริง วันพวงก็บอกว่าตอนอะไรทำเมนลอยก็ให้ไปอยู่ อยู่คำไม่โค
นะครับแล้วก็ทำ
ปึ๊บ วันนี้เนี่ยแม่ไอ้วันต่อมาปุ๊บไปงานนั้นต่อใช่ไหม
เบาๆเสียงหน่อย ทำนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำพอชื้นๆนะครับ
ปึ๊บ อะไรวัด วัดอะไรนะ รู้พันนู่นน่ะ
เสร็จแล้วเนาะครับเนาะเราก็
ที่อยู่ลึกลับเลยนะ
ก็ปิดไว้ ปิดฝาไว้เนาะ
ไปแก้พุงอ่ะ
แล้วก็เอาไปเก็บไว้พรุ่งนี้เช้าประมาณ
ไปแก้พุงใช่ไหม มันไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้ไอ้ทาง้เข้าตรงโรงสี
สามโมงสี่โมงเช้าต นกล้าเขาก็จะงอก ให้เรา
อะไรตรงนั้น
โคเก่าโคเก่า
เห็น
เออโคกเก่า
นะครับแค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก
วัดโคกเก่าก็ นู่นพาไปอยู่กับหลวงตา
ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ปึ๊บ นี่วันนี้มาอีกนู่น